ครับนี่คือเตาเผาถ่านไร้ควันไร้ปล่องควันของอาจารย์นะครับ วันนี้ได้เก็บขยะออกไปครึ่ง ไปค่อนแล้วครับมองเห็นเตาแล้ว เดี๋ยวจะเอานี่กับมะพร้าวก็เอาไป คือหมักทำปุ๋ย แต่เอาหมักนอกที่แล้วก้อนหินก็เก็บ เอามารวมไว้ข้างนอกแล้วครับ เอามาไว้ตรงนี้เลย เพราะตรงนี้เป็นบ่อเป็นปักอยู่แล้ว อยู่หน้าชายหาดเลยตรงเป็นที่สำหรับหมักปุ๋ยโดยเฉพาะเลย แล้วก็ก้อนหิน ก้อนหินอาจารย์ก็เอามาไว้รวมกันตรงนี้ เพื่อจะเอาไว้ทำงานประดิษฐ์ครับไม่ได้ทิ้งนะ ทุกอย่างไม่มีทิ้ง คาดว่าอีกสักวันสองวันเตียนเลย หมดตรงนี้จะมองเห็นเตาแล้วครับ เดี๋ยวจะทำให้มองเห็นแล้วครับ ก็จะขึ้นป้ายขึ้นป้ายประกาศตัวแล้วนะครับ เตา เตาอันเป็นที่หนึ่งหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในโลก ที่ปั้นด้วยขวด เตาเผาถ่านขนาดใหญ่ กว้างสองเมตรครึ่ง สูงสองเมตรสามสิบเซน